สวัสดีครับ BTGarage นะครับ มีรถเข้าใหม่แนะนำหนึ่งคันครับ อันนี้เป็น Toyota Camry นะ เกียร์ออโต้ปี 2009 นะครับ คันนี้เป็นตัว Extremo นะ ภายในเป็นสีดำถ้า Extremo เครื่องเดิมเนี่ยเป็น 2.0 แต่เจ้าของเปลี่ยนมาเป็น 2.4 แล้วนะครับ แล้วก็นี่ภายในเป็นหนังดำหมดนะครับ เบาะพงเบาะพิงนี่ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ใช้ได้ครบปกติ กระจกขึ้นลงครบปกติทุกบานนะครับ แล้วก็กระจกข้างก็ยังพับได้อะไรได้นะ ปกตินะครับ นี่ไมล์202,000จอ Android แอร์ทุกอย่างครบหมด แอร์แยก แอร์อะไรครบหมดนะครับ นี่เลื่อนได้นะ นี่ที่เก็บของอะไรลายไม้ใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู เอกสารครบพร้อมโอนนะคันนี้รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับ โอนไม่ได้ผมคืนรถคืนเงินให้เต็มจำนวนนะ นี่เครื่อง 2.4 ครับ แจ้งลงเล่มทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และที่สำคัญคันนี้ ป้ายทะเบียน ผมให้ไปด้วยเลยนะครับ ผมขายราคา 155,000 บาท ผมให้ป้ายทะเบียนด้วยเลย ป้ายทะเบียนรู้สึกเขาจะเล่นกันอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท 40,000 นะครับ ก็ลองไปขายแยก หรือถ้าชอบทะเบียนนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ นี่ ดูดิ ถ้าขายทะเบียนได้ 30,000 เท่ากับรถแคมรี่120,000อ่ะ ผมว่าหาไม่ได้ง่ายๆนะ เอกสารครบพร้อมโอน รับประกันการโอนทุกกรณีครับ 155,000 บาทเท่านั้นนะครับ นี่ สนใจก็ทักมาสอบถามได้ รถหน้าเดิม ซ้ายเดิมขวาเดิม มีแต่ท้ายมานะครับ เจ้าของแจ้งมาตรงๆเลยนะครับ ไม่มีหมกเม็ด รู้อะไรบอกหมดนะครับ นี่ สวยงาม ทำมาสวยเรียบร้อยนะครับ สีผมให้ประมาณ 80% แล้วกัน คือมันก็ไม่เงาแล้วก็ไม่ด้านมากอ่ะ ผมว่าก็พอใช้ได้อะครับ ประมาณเนี้ย สนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศ